ล้างหลอดเลือดด้วยสารสกัดจากถั่วหมักโอ้โหนี่ถ้าชื่อเต็มๆมันถั่วเน่าแต่มันฟังดูไม่ดี <laughs> นะคะอดพูดไม่ได้เพราะว่าตามข่าวหรือคนใกล้ตัวเกิดเหตุแบบนี้กันจนเรารู้สึกแบบแต่ละมันกลายเป็นเรื่องน่ากลัวนั่นคือสโตรกคือเส้นเลือดตีบตันแตกเป็นอย่างนั้นเลยนะคะคือเห็นข่าวกันบ่อยเรียกว่าเป็นรายวันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้จะเกิดกับผู้สูงอายุอย่างเดียวคนที่อายุแค่เพียง30ต้นๆก็เกิด
สาเหตุของการอุดตันของหลอดเลือดนะคะมีหลายปัจจัยหลักๆมี3สาเหตุ ข้อ1เลยค่ะการอักเสบของหลอดเลือดพออักเสบปุ๊บมันก็จะเหมือนผนังที่มันอักเสบมันก็จะต้องหาอะไรไปแปะ
ค่ะ
ข้อ2แคลเซียมอุด
แคลเซียมอุด
ค่ะแคลเซียมเกาะหลอดเลือดแล้วจากนั้นลิ่มเลือดก็มาเกาะตามเนาะแล้วไขมันก็มาเกาะตาม
ค่ะ
ข้อ3ก็คือเป็นการอักเสบของผนังหลอดเลือดร่วมกับโฟมเซลล์มาเกาะ
อันนี้มีตัวใหม่มานะคะโฟมเซลล์มันมายังไงคะโอ้น่ากลัวนะคะเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงมันเกิดกับคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายปะ
ฮะ ทุกอย่างที่เป็นแหละ
<laughs>
อ้วนไม่ออกกำลังกายความดันสูงต้องเดี๋ยวเราขายของอยู่นะ
ออกกำลังกาย ค่ะค่ะค่ะ <laughs>
<laughs>